สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูไก่ มีเทคนิคการคูณเลขอีกเทคนิคหนึ่งมาฝากเด็กๆนะคะ เทคนิคนั้นก็คือ เทคนิคการคูณเลขสองจำนวนที่ใกล้เคียงห้าร้อยตอนที่หนึ่งค่ะ เด็กๆมาดูลักษณะของโจทย์ ของการคูณเลขสองจำนวนที่ใกล้เคียงห้าร้อย ในคลิปนี้ครูไก่ขอนำเสนอเฉพาะ กรณีที่จำนวนทั้งสองมากกว่าห้าร้อยเช่น ห้าร้อยสองคูณด้วยห้าร้อยแปด ห้าร้อยสิบสามคูณด้วยห้าร้อยสิบห้า หรือ ห้าร้อยเจ็ดคูณด้วยห้าร้อยสิบสี่ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามครูไก่มาเลยค่ะ ก่อนอื่นมาดูเทคนิคและขั้นตอนการคูณเลขสองจำนวนที่ใกล้เคียงห้าร้อย ในกรณีที่จำนวนทั้งสองมากกว่าห้าร้อยค่ะ ขั้นที่หนึ่ง นำจำนวนที่อยู่ในหลักร้อยของตัวตั้งและตัวคูณมาคูณกัน ใส่ผลลัพธ์ไว้ตำแหน่งทางซ้ายมือ ขั้นที่สอง นำสองจำนวนสุดท้ายของตัวตั้งและตัวคูณมาบวกกัน แล้วหารด้วยสองเสมอ ใส่ผลลัพธ์ที่ได้ในหลักพัน ขั้นที่สาม นำสองหลักสุดท้ายของตัวตั้งและตัวคูณมาคูณกัน ผลลัพธ์ที่ได้ใส่ในหลักร้อยหลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ห้าร้อยสองคูณด้วยห้าร้อยแปดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ขั้นที่หนึ่ง นำห้าที่อยู่ในหลักร้อยของตัวตั้งและตัวคูณมาคูณกัน ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ขั้นที่สอง นำสองหลักสุดท้ายของตัวตั้งและตัวคูณมาบวกกัน สองหลักสุดท้ายของตัวตั้งก็คือศูนย์ สอง เราจะนำมาเฉพาะเลขสองอย่างเดียวก็ได้นะคะ ส่วนสองหลักสุดท้ายของตัวคูณก็คือศู แปด ก็นำมาเฉพาะแปดอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ดังนั้นขั้นที่สอง นำสอง บวกด้วยแปด เท่ากับสิบ นำสิบหารด้วยสอง ได้เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับห้า ขั้นที่สาม นำสองหลักสุดท้ายของตัวตั้งและตัวคูณมาคูณกัน นำสองคูณด้วยแปดเท่ากับสิบหก แต่เด็กๆจะต้องนำผลลัพธ์ของขั้นที่สามใส่ลงในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย จะเห็นได้ว่าสองคูณแปดเท่ากับสิบหก ซึ่งมีจำนวนสองหลักเท่านั้น ดังนั้น เราจึงต้องใส่เลขศูนย์ในหลักร้อยของสิบหก นั่นคือ ห้าร้อยสองคูณด้วยห้าร้อยแปดเท่ากับ นำผลลัพธ์ของขั้นที่หนึ่ง ใส่ไว้ที่ ผลลัพธ์ทางซ้ายมือสุด และนำผลลัพธ์ของขั้นที่สองใส่ไว้ที่หลักพัน และนำผลลัพธ์ของขั้นที่สามใส่ไว้ในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับค่ะ ดังนั้น ห้าร้อยสอง คูณด้วยห้าร้อยแปด เท่ากับ สองแสนห้าหมื่นห้าพันสิบหก ค่ะ เด็กๆพอเข้าใจกันบ้างไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจ มาดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สอง ห้าร้อยเจ็ด คูณด้วยห้าร้อยสิบเอ็ด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ขั้นที่หนึ่ง นำห้าที่อยู่ในหลักร้อยของตัวตั้งและตัวคูณมาคูณกัน ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ค่ะ ขั้นที่สอง นำศูนย์เจ็ดหรือเจ็ด บวกด้วยสิบเอ็ด ได้เท่ากับ สิบแปด นำสิบแปดหารด้วยสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ เก้า ขั้นที่สาม นำศูนย์เจ็ดหรือเจ็ด คูณด้วยสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ เจ็ด สิบเจ็ด แต่เราต้องนำผลลัพธ์ของขั้นที่สาม ไปใส่ลงในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย เราจึงควรเติมเลขศูนย์หนึ่งตัว ใส่ไว้ตรงไหนคะ เก่งมากค่ะ เราต้องเติมเลขศูนย์หนึ่งตัว ใส่ไว้หน้าเจ็ดสิบเจ็ด หรือ ใส่ไว้ในหลักร้อยของเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ นั่นคือ ห้าร้อยเจ็ด คูณด้วย ห้าร้อยสิบเอ็ด เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ เด็กๆจะต้องนำผลลัพธ์ของขั้นที่หนึ่ง ใส่ไว้ที่ผลลัพธ์ทางซ้ายมือสุด และนำผลลัพธ์ของขั้นที่สอง ใส่ไว้ที่หลักพัน และนำผลลัพธ์ของขั้นที่สาม ใส่ไว้ในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับค่ะ ดังนั้น ห้าร้อยเจ็ด คูณด้วย ห้าร้อยสิบเอ็ด จะเท่ากับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้น มาดูตัวอย่างที่สามกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สาม ห้าร้อยสิบสาม คูณด้วย ห้าร้อยสิบห้า มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ขั้นที่หนึ่ง นำห้าในหลักร้อยของตัวตั้งและตัวคูณมาคูณกัน ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ขั้นที่สอง นำสิบสามบวกด้วยสิบห้าได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ ยี่สิบแปด นำยี่สิบแปดหารด้วยสอง ได้ สิบสี่ค่ะ ขั้นที่สาม นำสิบสามคูณด้วยสิบห้า ได้ผลลัพธ์คือ เด็กๆอาจจะหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วลองช่วยกันคำนวณหาผลลัพธ์กันก่อนดีกว่า ถูกต้องค่ะ นำสิบสามคูณด้วยสิบห้า จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นั่นคือ ห้าร้อยสิบสาม คูณด้วย ห้าร้อยสิบห้า ทำเหมือนเช่นเคยเลยค่ะ เด็กๆจะต้องนำผลลัพธ์ของขั้นที่หนึ่ง ใส่ไว้ที่ผลลัพธ์ทางซ้ายมือสุด และนำผลลัพธ์ของขั้นที่สอง ใส่ไว้ที่หลักพัน แต่ในตัวอย่างนี้ ผลลัพธ์ของขั้นที่สอง ได้เป็นจำนวนสองหลัก แต่เราสามารถใส่ผลลัพธ์ที่หลักพันได้เพียงหลักเดียว ดังนั้น เด็กๆจะต้องนำสี่ใส่ไว้ที่หลักพัน และนำเลขหนึ่งทดไปยังหลักถัดไปทางซ้ายมือ ก็คือ ทดหนึ่งในหลักหมื่นนั่นเอง ต่อจากนั้น นำผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นที่สาม ใส่ไว้ในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับค่ะ ดังนั้น ห้าร้อยสิบสาม คูณด้วย ห้าร้อยสิบห้า มีค่าเท่ากับ สองแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ถ้าเด็กๆเริ่มเข้าใจแล้ว ลองมาตรวจสอบความเข้าใจในตัวอย่างสุดท้ายกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สี่ ห้าร้อยสิบสอง คูณด้วย ห้าร้อยยี่สิบสอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ขั้นที่หนึ่ง นำห้าในหลักร้อยของตัวตั้งและตัวคูณมาคูณกัน ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า นั่นเอง ขั้นที่สอง นำสิบสอง บวกด้วย ยี่สิบสอง ได้เท่ากับ สามสิบสี่ นำ สามสิบสี่ หารด้วยสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ สิบเจ็ด ขั้นที่สาม นำ สิบสอง คูณด้วย ยี่สิบสอง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะเด็กๆ ครูจะให้เวลาคิดนะคะ เก่งมากค่ะ ได้เท่ากับ สองร้อยหกสิบสี่ นั่นคือ ห้าร้อยสิบสอง คูณด้วย ห้าร้อยยี่สิบสอง จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ เด็กๆจะต้องนำผลลัพธ์ของขั้นที่หนึ่ง ใส่ไว้ในผลลัพธ์ที่ตำแหน่งทางซ้ายมือสุด และนำผลลัพธ์ของขั้นที่สอง ใส่ไว้ที่หลักพัน แต่ในตัวอย่างนี้เหมือนตัวอย่างเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ผลลัพธ์ของขั้นที่สอง ได้เป็นจำนวนสองหลัก แต่เราสามารถใส่ผลลัพธ์ได้เพียงหลักเดียว ดังนั้น เด็กๆจะต้องนำเจ็ดใส่ไว้ที่หลักพัน และนำหนึ่งทดไปยังหลักถัดไปทางซ้ายมือ นั่นก็คือ ทดในหลักหมื่นนั่นเองค่ะ ต่อจากนั้นนำผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นที่สามใส่ไว้ในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับเลยค่ะ สรุปได้ว่า ห้าร้อยสิบสอง คูณด้วย ห้าร้อยยี่สิบสอง มีค่าเท่ากับ สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้ว มาช่วยกันสรุป เกี่ยวกับการคูณเลขสองจำนวน ที่ใกล้เคียง ห้าร้อย ในกรณีที่จำนวนทั้งสองมากกว่า ห้าร้อย โดยมีเทคนิคและขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นที่หนึ่ง นำจำนวนที่อยู่ในหลักร้อยของตัวตั้งและตัวคูณมาคูณกัน ใส่ผลลัพธ์ที่ได้ไว้ตำแหน่งทางซ้ายมือ ขั้นที่สอง นำสองหลักสุดท้ายของตัวตั้งและตัวคูณมาบวกกัน แล้วหารด้วยสองเสมอ ใส่ผลลัพธ์ที่ได้ในหลักพัน ขั้นที่สาม นำสองหลักสุดท้ายของตัวตั้งและตัวคูณมาคูณกัน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ใส่ในหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยตามลำดับค่ะ แล้วเด็กๆ อย่าลืมเข้าไปตรวจสอบความเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยเข้าไปทำการบ้านได้ที่แอป Quixey หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ควิกซี่ ดอท คอม ตามโค้ดที่ครูไก่แนบมาให้นะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปคะแนนที่ได้ แล้วกดส่งที่ปุ่มส่งงานในบทเรียนออนไลน์ รหัส สามสิบสาม ภายในเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ